เพื่อนๆจะไปชมคลิปอย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามที่ตรงนี้ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ส้มโอกับน้องแตงโมนะคะ ถ้างั้นไปชมคลิปกันเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องพี่ส้มโอกับน้องแตงโมกันนะคะ วันนี้พี่ส้มโอจะมารีวิวสิ่งของที่พี่ส้มโอใช้ ทำคลิปนะคะ
ลง YouTube
นี่ ใช่ค่ะทำคลิปลง YouTube
อ่า อันแรกที่จำเป็นเลยต้องใช้มีอะไรบ้าง น้องส้มโอยกให้ดูสิ
มี โทรศัพท์ค่ะ ถ้าไม่มีถ้างั้นก็ถ่ายไม่ได้นะคะ นี่ค่ะ
อ่า ใช้เวลาถ่ายใช้แบบไหนครับ ตะแคง
เวลาถ่ายก็ใช้ตะแคงแบบนี้นะคะ แล้วก็กดไปที่ สิบหกต่อ
ต่อเก้า
เก้าค่ะ
อัตราส่วนของภาพนะ เวลาจะถ่ายก็
ใช่ค่ะ
สิบหกต่อเก้า เวลาลง YouTube แล้วจะได้เต็มจอนะ
นี่ถ่ายแบบนี้นะคะ
ครับ โอเค อันต่อไป
จะเป็น
มี เอาไม
มีไมค์
ค์ ไมค์ไว้ติด
ไมค์ไว้ เหน็บติดเสื้อแบบนี้นะคะ
ติดเสื้อ อันนี้สำหรับของเราใช้ไมค์แบบสองหัว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าพี่ส้มโอกับคุณพ่อ
ใส่ของพี่ส้มโออันหนึ่งของพ่ออันหนึ่ง
อ่า
ราคาไม่ไม่ไม่แพงนะครับ เป็นไมค์ที่ไว้เสียบไว้ขยายเสียงนะ เวลา พูดจะได้ชัดไม่มีเสียงแทรก มีฟองน้ำใส่ให้กันลมกันอะไรเวลาเสียงจะได้ไม่แทรกเข้า
ใช่ค่ะ
แล้วก็ราคาไม่กี่บาท แต่ถ้าใครไม่ได้ใช้กันสองคนใช้คนเดียวราคาประหยัดหน่อยก็ใช้หัวเดียวก็ได้ ไม่กี่บาทครับร้อยสองร้อยนี่ของยี่ห้อโบย่านะ ของเราใช้ของโบย่า ราคาไม่กี่บาทครับ อันนี้ใช้ได้ใช่ไหมน้องสโมใช้ดีเสียงอัดเสียงไว้อัดเสียง
ใช่ค่ะเสียงดีเลยค่ะ
กันเสียงแทรกกันเสียงแบบ เข้ามาในกล้องกันเสียงลมมีฟองน้ำกันให้
ใช่ค่ะ เขาจะมีฟองน้ำกันไว้ให้
อ่ะต่อไปมีอะไรครับ ต่อไปที่
ต่อไปก็จะเป็น
จำเป็นต้องใช้คือ
นี่ค่ะ ก็จะเป็นขาตั้งกล้องค่ะ ไม่ใช่ขาตั้งกล้องแบบยืดเซลฟี่นะคะ มันจะเป็นขาตั้งกล้องแบบวางค่ะ
วางได้แต่ก็เซลฟี่ได้
ใช่ค่ะ มีรีโมทด้วยนะคะถ้าเราจะถ่ายแล้วก็กดไปที่อ่าตรงกล้องนะคะเนี่ยค่ะ
รีโมท
ตรงที่เขามีคำว่ากล้องก็กดไปเลย
ใช่ ตัวนี้เชื่อมต่อบลูทูธได้นะ เวลากดก็กดผ่านมีกล้องตรงนี้เซลฟี่ขยายความยาวได้
ใช่ค่ะ
เอาไว้
อ่าพ่อลองถอดรีโมทสิคะ
เวลาออกไปข้างนอกนะ ตั้ง ใส่อย่างนี้แบบนี้ได้ส่องหน้าส่อง จะได้ไม่ภาพจะได้ไม่สั่นนะครับภาพจะได้ไม่สั่นเนาะ
นี่ค่ะเดี๋ยวเอารีโมท
อันนี้ราคา ถูกๆนะไม่กี่บาทเอง เวลาถ่าย
อ่ะ
ราคาประหยัดนี่รีโมท ชาร์จแบตด้วย
นี่ค่ะ
ยู เอสบี
ใช่ค่ะ
สายโทรศัพท์ทั่วไป ไว้ชาร์จ
ใช่ค่ะ
ครับ อันนี้ต่อไปคือ
อ่า อันนี้คือเลนส์กล้องนะคะ
เลน ของยี่ห้ออะไรลูกที่เราใช้ของยี่ห้ออะไรไลกี้
อืม ไม่รู้ ไลกี้ค่ะ
ไลกี้เป็นเลนขยายติดกับโทรศัพท์
ใช่ค่ะ มีหลายสีด้วย
อ่ามันจะได้เพิ่ม ความกว้างของภาพ เขาเรียกเลนส์วายใช้เลนส์วายแต่ถ้าโทรศัพท์ใครมีเลนส์วายแล้วก็ไม่ต้องใช้แต่ถ้าโทรศัพท์ใครยังไม่มีเลนส์วายก็จะได้มุมที่กว้างเวลาถ่ายจะได้ถ่ายเต็มตัว
ใช่ค่ะ
เห็นน้องส้มโอเห็นอะไรเต็มตัวเห็นภาพเต็มตัวถ้าเป็นโทรศัพท์ทั่วไปมันจะ ภาพจะไม่เต็ม
มันจะมีอยู่สองเลนค่ะ
เดี๋ยวเราจะลงภาพเปรียบเทียบให้ดูว่ามันแตกต่างกันยังไงใส่กับไม่ใส่เลนส์วาย ก็ใช่ไหมก็ประมาณนี้
อ่ะมันจะมีอยู่สองเลนนะคะ ให้เราเลือกค่ะ
ใช่อันนี้เปิดได้มีเลนส์ไมโคร ไมโครไว้ถ่ายหมุนได้นะเป็นเลนส์ข้างในสองเลนแล้วอันนี้ไว้ถ่ายพวก โฟกัสระยะใกล้ๆถ่ายภาพเหรียญภาพ แมลงอะไรทำนองนี้
มันมีหลายสีด้วยค่ะนี่
ไว้ติดกับกล้อง โทรศัพท์ของเราช่วยขยายภาพช่วย นี่คือ มีเท่านี้เนาะใช่ไหม
ใช่ค่ะ มีแค่นี้เองค่ะ
มีแค่นี้ที่เราใช้กัน
ใช่ค่ะ
เป็นหลักๆเลยถ้าเราใช้เวลาออกไปข้างนอกเราก็จะถ่าย
อ่า ส่วนของที่พี่ส้มโอใช้ก็มีแค่นี้นะคะ ส่วนเรื่องเลนส์กล้องเดี๋ยวพี่พ่อพี่ส้มโอจะลงให้ดูนะคะว่า มีเลนส์กล้องกับไม่มีเลนส์กล้องมันต่างกันอย่างไรค่ะ ส่วนแอปตัดต่อที่พ่อใช้พ่อใช้แอปอะไรคะ
อ่าพอใช้แอป KineMaster ไว้ตัดต่อนะไว้ตัดต่อคลิปต่างๆก็พอใช้แอป KineMaster ใช้ง่ายฟรีด้วย คือใช้ง่ายแล้วก็ มีใช้ทั่วไปใช้ง่ายก็ไปศึกษากันนะฮะถ้าใครจะใช้ก็ ก็มีเท่านี้ที่เราลงกัน
ใช่ค่ะ พี่ส้มโอ ก็มีแค่นี้นะคะ ขอลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดถูกใจให้พี่ส้มโอด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราค่ะ
โอเค
บ๊ายบา
บ๊ายบายสวัสดี
ย